สวัสดีครับ พบกับ Siam Topic จับกระแสประเด็นฮิตทั่วไทย ตำรวจแถลงความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข จากการทำงานมานานกว่า สี่ เดือนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนจุดที่พบศพ บนเขาภูเหล็กไฟได้ด้วยตนเอง โดยมีเหตุผลรองรับ แปด ข้อดังนี้ หนึ่ง เส้นทางยากลำบากเกินความสามารถ มีการเดินเท้าขึ้นไปจนถึงจุดที่พบศพ สี่ เส้นทาง ทุกทางนั้นมีเนินหินชันมากกว่า เก้าสิบ องศาขวางกัน ในขณะที่น้องชมพู่นั้นยังขึ้นบันไดที่บ้านตัวเอง ซึ่งมีความชัน สี่สิบห้า องศายังไม่ได้ สอง นักโภชนาการและผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ เห็นตรงกันว่าอาหารเช้ามื้อสุดท้ายของน้องชมพู่มีเพียงไข่เจียว สาม คำ กับน้ำส้มหนึ่งขวด ให้พลังงานไม่พอที่จะเดินขึ้นไปยังจุดที่พบศพได้ สาม จากประสบการณ์ของชาวบ้าน ชาวบ้านให้การสอดคล้องกันว่าเด็กสามขวบเดินขึ้นไปเองไม่ได้ หากหลงทางก็อาจปีนป่ายได้แค่บริเวณชั้นที่สองของภูเหล็กไฟเท่านั้น สี่ กรณีศึกษาเมื่อยายทินหายตัวไปบนภูเหล็กไฟ ยายพลัดหลงไปไกลเป็นระยะทางสองเท่าของน้องชมพู่ ชาวบ้านก็ยังสามารถหาเจอได้ภายในคืนเดียว ห้า แพทย์นิติเวชได้เดินสำรวจเส้นทางจากบ้านของน้องชมพู่ไปถึงจุดที่พบศพ มีความเห็นกันว่าเด็กสามขวบไม่สามารถเดินไปเองได้ กุมารแพทย์ก็ให้ความเห็นสอดคล้องกันว่าพัฒนาการของเด็กสามขวบเดินขึ้นไปเองไม่ได้เด็ดขาด หก วันที่พบศพ ศพมีสภาพเปลือยกาย ซึ่งพ่อแม่ก็ยืนยันว่าน้องชมพู่ยังไม่สามารถถอดเสื้อผ้าเองได้ เจ็ด พบเศษผมจำนวน สามสิบหก เซน ยาวประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร ตกอยู่ข้างศพ จากการตรวจ ดี เอ็น เอ พบว่าเป็นเส้นผมของน้องชมพู่เอง เกิดจากการตัดหรือเฉือนโดยมีด เชื่อว่ามีคนทำ เพราะน้องตัดผมเองไม่ได้ แปด นิสัยส่วนตัวของน้องชมพู่ กลัวที่สูง กลัวที่มืด กลัวป่า กลัวสวนยางพารา พฤติกรรมที่ผ่านมานั้น ไม่เคยไปเล่นไกลบ้าน ไม่เคยไปเล่นในป่าหรือบนภูเหล็กไฟ ตัวพ่อแม่เองก็ไม่เคยพาขึ้นไป จากการสืบสวนสอบสวนจึงยืนยันว่ามีคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปยังจุดที่พบศพ และทำให้น้องถึงแก่ความตาย ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม เรามาดูข้อมูลอื่นๆ ประกอบคดีน้องชมพู่กันครับ หนึ่ง ตามร่างกายของน้องชมพู่มีร่องรอยบาดแผลหลายจุด แต่ไม่มีบาดแผลใดทำให้บาดเจ็บถึงขั้นเสียชีวิตได้ และไม่พบบาดแผลการล่วงละเมิดทางเพศ สอง ไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้เนื่องจากศพเน่าแต่แพทย์ให้ความเห็นว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าเสียชีวิตจากการขาดน้ำขาดอาหาร สาม คนที่พาน้องชมพู่ไปต้องรู้จักภูเขาเป็นอย่างดีหรืออย่างน้อยก็ต้องเคยเดินเพราะตำแหน่งที่พบศพนั้นไม่ใช่ตำแหน่งปกติทั่วไปที่คนทั่วไปจะไปเดินกัน สี่ ยังไม่ทราบแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุ ห้า ยังไม่พบพยานหลักฐานเพียงพอที่จะออกหมายจับหรือดำเนินคดีกับใครได้ หก ยังต้องทำงานเพิ่มเติมดังนั้นการสืบสวนสอบสวนคดีนี้จึงยังไม่ยุติคดีนี้มีอายุความถึง ยี่สิบ ปีขอให้คนร้ายนั้นนอนเครียดต่อไปเพราะเรายังไม่เลิก เจ็ด นักข่าวถามว่าลุงพลยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีหรือไม่เพราะตอนนี้ลุงตกเป็นจำเลยสังคมอยู่ผบตรบอกว่ายังไม่มีพยานหลักฐานที่เพียงพอที่จะตั้งข้อหาใครจึงพูดไม่ได้ว่าสงสัยหรือไม่สงสัยใครส่วนที่ลุงพลนั้นตกเป็นจำเลยสังคมก็ต้องไปถามว่าใครเป็นคนมอบตำแหน่งนั้นให้ แปด สำหรับการแถลงข่าวพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ไม่ได้มาฟังการแถลง เก้า ลุงพลกับป้าแตนมาฟังการแถลงด้วยโดยมาพร้อมกับอุ๊วิริยะหมอปลาและทนายความ สิบ ลุงพลบอกว่าถ้าวันนี้เป็นการแถลงพักคดีอยากให้ตำรวจระบุว่าลุงพลยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่หรือไม่เพราะไม่มีใครอยากเป็นผู้ต้องสงสัยไปตลอดชีวิตไปไหนมาไหนเจอแต่คนเข้ามาให้กำลังใจก็ดีไปแต่คนที่มองว่าเราไม่ดีก็มีเหมือนกัน สรุปก็คือน้องชมพู่ไม่ได้ขึ้นเขาไปเองแต่มีคนพาขึ้นไปซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ทั้งทางตรงและทางอ้อมแต่ยังไม่มีพยานหลักฐานที่เพียงพอที่จะตั้งข้อหาใครได้ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยคนนี้ที่พาน้องชมพู่ขึ้นไปและตำรวจก็ยังสอบสวนในประเด็นนี้ต่อไป ท่านผู้ฟังล่ะครับมีความคิดเห็นใดๆอย่าลืมบอกให้เราทราบด้วยนะครับขอบคุณครับ